สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังเล่นเกม Line Play อยู่นะคะ ใครๆก็ไม่เคยเล่นใช่ไหมงั้นลองไปเล่นดูนะ เดี๋ยวพี่ขอไปเปลี่ยนชุดก่อน ตอนนี้ยังใส่ชุดเดิมอยู่เลย ชุดปกติปกตินะคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แหละ เหมือนคนเนิร์ดอะเดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนชุดก่อน บางคนก็อาจจะถามว่าทำไมพี่ถึงเป็นเสียงแบบนี้ ก็เพราะพี่อยากเป็นเสียงแบบนี้ตัวของพี่เอง <laughs> เดี๋ยวเราเอา ชุดนี้ไหม เหมาะนะ แต่มันไม่มีกางเกงมันอะก็ต้องเอากระโปรงเนาะ เอารองเท้าด้วยสิ แต่เอาทรงผมกับทรงผม เอาแว่นตาไหมไม่แว่นตามันดูเนิร์ดเกินไปไหมไม่เอานี้ดีกว่า โอเค สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือก็เหมือนเดิมนะไม่ชุดนี้เอาเป็นงานแต่งชุดงานแต่งดีกว่า เดี๋ยวเราไปใส่ชุดอื่นแทน นะคะ อันนี้ไม่ต้องทำตามใจตัวเองและใส่ชุดนี้ก็ใส่ไปเถอะ แต่ ชุดที่พี่ใส่ไปอะ ไม่ต้องใส่นะคะ รู้ไหมทำไมเราจะต้องไปงานแต่งนะคะ ไปงานแต่งงานแต่งแล้วไงยังไม่ได้รู้เลยว่าจะไปงานแต่งวันไหนนะคะ เป็นผู้หญิงที่เนิร์ดมากเลยอะ ไม่มีอะไรทำก็เป็นแบบผู้หญิงแบบนี้แหละค่ะ ตามภาษาของพี่นะ
กินเปล่าๆยังฟิน CP โอโรนาอร่อยฟินทุกโมเมนต์
<laughs> เหมือนผู้หญิงยังไงไม่รู้อะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปใส่อะไร เอ้ยเหมือนพนักงานเลยอะเอ้ยไม่ใช่พนักงาน ไม่ใช่พลานั้น ไม่ใช่นะคะพี่พูดผิดอะ ถอดแว่นตาออกก็รู้แหละ สวย เอาอีกไหมไม่เอาอะมือไหมไม่เอาอะ ไม่เอามันไม่สวยอะต้องเอาอันนี้ โอเค ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยน ใครๆก็อาจจะคิดว่าทำไมเสียงอันนี้มันมาจากไหน เสียงพวกนี้มันรบกวนจังเลย เห็นไหมมันรบกวนเวลาเล่นของพี่ พี่ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่มัน รบกวน การเล่นของพี่นะคะ เพราะว่า มีคนดูหนังอยู่เยอะมากเลยพี่ไม่กล้าอยู่คนเดียวไง พี่ไม่ชอบอะ อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น โอ้ย สงสัยคงเหยียบนั่นละมั้ง ช่างเถอะค่ะ หรือยางแตกอะ ยางแตกมั้ง ไม่รู้อะแต่เท่าที่พี่รู้นะมันได้ยินเสียงปอง น้องๆก็ได้ยินใช่ไหม อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะ ด้านล่างใต้คลิปนี้นะ ถ้าใครไม่กดก็แล้วแต่น้องเขานะ เพราะว่าพี่อะ อยากให้ น้องๆได้กดติดตามกด subscribe ค์กด กระดิ่ง นะ ถ้าน้องๆชอบ ก็ เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ เดี๋ยว พี่ว่า พี่จะลงอะไรนะ ลงอะไรดีอะ รีวิวบ้าน ใกล้ เดือนหน้าใกล้จะถึง รีวิวบ้านอะใกล้จะถึงนี่แหละ เอ้ยไม่สิตอนปิดเทอมอะ พี่อยู่ม.1 แล้วนะคะ ตอนนี้ พี่กำลังเล่นอยู่ <laughs> ไม่มีอะไรทำเลย
ด้วยหัวฉีด Easy Power Jet จากผนังมือโดนเลย
พอดีน้ำมาพี่ก็เลยเงียบ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่จะมา รีวิวต่อเนาะ เดี๋ยว พี่หมายถึงรีวิวเกมนะ พี่ไปแล้วนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะ ถ้าใครไม่กดถือว่าพลาดคลิปนี้มาก